ใช่ครับ
ใช่
อืม
อ่ะไปดูทางฝั่งของ Barcelona กันบ้างนะคะ ก็มีข่าวออกมา
ครับ
อันนี้ก็ต้องบอกอาจจะยังเป็นข่าวลืออยู่
อ่าใช่
นะคะ เพราะว่าสื่อที่รายงานก็
เพราะ พอเป็นฝั่งสเปนมันดูแบบ เอ๊ะมันเอ๊ะตลอดเลยนะ
เออมันเอ๊ะคือ แต่เข้าใจได้ว่าสื่อฝั่งสเปนเนี่ยถ้าเป็นสื่อของฝั่ง Barcelona บางทีเขาก็อาจจะไม่ได้ปล่อยข่าวอะไรอย่างนี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
นะคะ แต่นี้เป็นแบบ ABC สื่อสเปนนะ
อืม
นี่อ่านออกถูกไหมมันจะมีแบบเสียง
อันนั้นมันฝรั่งเศสปะ
อันนี้ฝรั่งเศสป่ะ ABC ABC แล้วกัน
ไม่น่าใช่นะ เอบี
X A B C ไปเลยสื่อสเปนนะคะ
อ่านเป็นภาษาอังกฤษไปดีกว่าผมว่า
ใช่เออเพราะมันฝรั่งเศสเนี่ย A B C ค่ะเอออ๋อเหรอโอเคขออภัยค่ะ
ใช่อันนั้นมันฝรั่งเศส นอนน้อยสินะ
วนเวียนอยู่ในยุโรปนอนน้อยสินะ ฮันซี่ฟลิกมีข่าวมาว่าฮันซี่ฟลิกวางแผนที่จะอำลา Barcelona หลังจบฤดูกาลนี้ค่ะ
อืม
เขาบอกว่ามันมีความไม่ happy บางประการที่บอร์ดบริหารเนี่ยไม่สนับสนุนงานเขามากพอ แล้วก็ให้ท้าย ลามินยามาลมากๆโดย
โห
เหมือนฮันซี่ฟลิกเนี่ยบ่นๆกับสตาฟโค้ชตั้งแต่เดือนกันยายนแล้วว่า อยากออกจากตำแหน่งนี้ไม่อยากจะคุมบาร์ซ่าต่อเป็นปีที่ 3 แต่ยังไม่ได้แจ้งเรื่องนี้กับเดโก้นะคะแล้วก็โจลาโปต้าเพียงแค่บอกกับทีมงานถึงผู้ช่วยโค้ชถึงอนาคต
โอ้โห
อ่ะหนอนละสิ มีหนอนปล่อยข่าวอะสิอย่างเงี้ย
โอ้โห
หรือเปล่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
แต่
บางทีเขาอาจจะแค่บ่นๆก็ได้ว่าโอ้
เออ ใช่เบื่อ
เบื่อเหมือนแบบเราบ่นกับซีนอย่างเงี้ย
เออ อ่าอ่าอ่า
แล้วก็แบบ
แต่ผมไม่เคยไปเล่าให้ใครฟังนะ
ซีนก็อาจจะแบบรู้ไงไม่แต่พูดออกปะเหมือนเราบ่นกันเองกับเพื่อนอย่างเงี้ยโอ้แบบโน่นนี่นั่นอ้าวสรุป
<laughs> ครับครับ เออ แล้วมาเทียบกับผมตอนบอกว่ามีหนอนในสโมสรเดี๋ยวผมต้องปกป้องตัวเองก่อน
เอาเรา ขอไป
พี่มาบ่นกับผมผมไม่เคยไปเล่าให้ใครฟังนะ
ขอไปไม่ใช่
ผมบอกออกอากาศก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเข้าใจผมผิด
อยาก ไม่ได้จะลิงก์แบบนั้น แต่คืออยากให้เห็นว่าเหมือนเราเมาส์กันอะไรอย่างนี้นึกออกใช่ไหมเหมือนแบบฟลิกอาจจะเมาส์กับผู้ช่วยโค้ชอะไรอย่างเงี้ยพอดีป้า
<laughs> ครับผม เออ โอ้และลิงก์ ซะข่าวนี้
แม่บ้านเช็ดพื้นอยู่ได้ยิน
<laughs> เออใช่ใช่
โอเคว่าพูดยังไม่จบขออภัย
โอเคโอเค
แต่ทีนี้เนี่ยก็รายงานเนี่ยระบุค่ะว่าฟลิกไม่พอใจอย่างมากค่ะที่ Barcelona เนี่ยนะอนุญาตให้ยามาลได้รับสิทธิ์ทำในสิ่งที่เขาต้องการ อย่างแบบ
อ่า
บินไปมิลานหลังเกมแพ้เรอัลมาดริดน่ะนะแทนที่จะกลับมาอยู่กับทีม ยามาลเองก็ฝ่าฝืนกฎเหล็กของทีมได้หลายเรื่องนะคะ ขับรถกอล์ฟไปทั่วสนามซ้อมอย่างเงี้ย
อ่า
ทั้งที่รถกอล์ฟเนี่ยเขาบอกว่าให้กับสตาฟโค้ชใช้งานเท่านั้น
ให้แค่สตาฟ
แล้วก็สโมสรเนี่ยไม่อนุญาตให้นักเตะขับรถกอล์ฟเล่นนะคะ
อ่า
เพราะกลัวจะทำให้แบบรถเสียหาย
ครับ
1 2 ก็คือ
เออรถมีราคาแพง
ไอ้รถเสียหายไม่เท่าไหร่นักเตะบาดเจ็บในเรื่องใหญ่
อ่า บาดเจ็บอีกอ่าใช่
นะคะ แต่ว่ายามาลเนี่ยขับเล่นได้ตามต้องการค่ะ มีพนักงานขับรถตามด้วย เพราะกังวลว่านักเตะจะได้รับบาดเจ็บ
อ๋อ
ซึ่งฟลิกบอกไม่โอเคนะเพราะว่าเขาไม่สามารถควบคุมนักเตะให้อยู่ในกรอบได้
อืม
แล้วก็เบื่อเหลือเกิน ดิฉันก็นึกถึงหน้าตอนที่ ยามาลพาน้องแฟนน้องนิกกี้อ่ะ
อ่า
ยืนกอดกันอยู่ตรงนั้นนะแล้วก็
อ๋อ ซุ้มมานั่งสำรอง
ซีฟลิกก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะโอ้ยฉันเป็นฟลิกนี่ หน้ายิ้มนะ ในใจคงแบบอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
ก่อนหน้านี้ไงที่มีข่าวว่าฟลิกก็ไม่ค่อยพอใจเพราะว่าจะลงโทษเหมือนที่ลงโทษแรดฟอร์ดที่มาสายอะ แต่ลงโทษลามินยามาไม่ได้
เออแต่ไม่ได้
เดโก้ไม่ให้ลงโทษ
เนี่ยไม่ได้เนี่ย อันเนี้ยช็อตเนี้ยดิฉันงงมากค่ะ
เออ
คุณผู้ชมค่ะ ดูสิเป็นฮันซี่ฟลิกก็คงยืนยิ้มเลยแต่นึกในใจ
และเลิกกันไปแล้ว
อยู่ภายในใจเป็น1 ล้าน
และเหตุผลที่เลิกนี่ผมปวดหัวมาก
โอ้ คุณให้อ่านแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวอ่านแล้วเดี๋ยวไปคุยกันในออนไลน์
ให้คุณซีนพูดแล้วกัน
เดี๋ยวไปคุยกันในออนไลน์
แต่ทีนี้มาดูฝั่งของยามาลบ้างนะคะก็
ครับ
ออกมายืนยันเรื่องความฟิตของตัวเองค่ะเขาบอกว่าที่มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่ขาหนีบของเขานะก่อนหน้านี้ฟลิกเคยบอกว่าอาการของยามาลเนี่ยอาการบาดเจ็บนี้ต้องดูแลใกล้ชิดนะคะแต่เขาก็ลงเล่นตัวจริงให้
อ่า
Barcelona มา5นัดติดต่อกันแล้วนะยามาก็ให้สัมภาษณ์ค่ะว่าผมสบายดีผมเนี่ยพยายามไม่อ่านข่าวมากนักแล้วก็มีหลายอย่างที่พูดกันถึงอาการบาดเจ็บของผมรวมถึงข่าวที่ผมแบบบอกว่าเนี่ยผมรู้สึกเศร้าอะไรเงี้ยไม่จริงเลยผมแค่อยากซ้อมให้หนักเพื่อกลับมาฟิตและเล่นในระดับที่ผมสนุกที่สุดแบบนี้ผมเปรียบเทียบตัวเองกับเลโอเนลเมสซี่ไม่ได้เขายิงประตูมาเป็นพันๆลูกแล้วแค่พยายามเดินบนเส้นทางของตัวเองและก็หวังว่าจะยิงประตูแบบนี้ได้อีกหลายครั้งส่วนฟลิกเองก็พูดถึงยามาลนะคะว่าผมก็ดีใจนะที่ยามาลกลับมาอยู่ในฟอร์มนี้แต่ก็ยังย้ำว่าเราก็ต้องดูกันวันต่อวันเขาต้องดูแลร่างกายให้ดีซ้อมให้ถูกวิธีแล้วก็รับการรักษาอย่างเหมาะสมถ้าทำได้ถูกทางในอาการก็น่าจะดีขึ้นได้ในที่สุดนะคะ
อืม อืม ครับ อืม อืม อืมเพราะกรณียามาลนะครับผมว่า พอมานั่งนึกๆดูนะครับเสพข่าวไปเยอะๆเนี่ยผมว่ามันทำให้พวกเราเนี่ย อคติ
ใช่ใช่เพราะว่าข่าวบางทีเราไม่รู้เลยว่าจริงไม่จริงใช่ไหม
บางทีแล้ว ใช่ คือกำลังอันนี้เปรียบเทียบกับตัวเองนะครับกำลังจะคุยกับคุณผู้ชมว่า พอเราเสพข่าวไม่ดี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 กับคนคนหนึ่งเยอะๆมันจะกลายเป็นฝังหัวเราว่าเราอะไปอคติ
เราก็จะมีภาพลักษณ์ที่เป็นลบกับเขาอ่ะ อืม อืม
พอมานั่งถอยออกมาแล้วมานั่งนึกย้อนโอเคเด็กอายุ18อาจจะมีโผลงผิดนู่นนี่นั่นไปบ้างแต่ที่เรารับทราบ รู้เรื่องเขาทุกอิริยาบถเป็นเพราะว่าเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ไง นึกออกไหมแล้วก็ ประดังประเด
เชื่อไหมถ้ามองในแง่ดีนะมองแบบโลกแบบมองในแง่ดีนะที่เขาเลิกกันอาจจะเป็นเพราะยามาลสุดท้ายเพราะ
หลากหลายเรื่องราว
Barcelona เขาประกบนะแล้วเขาอาจจะต้องเตือนสติแล้วว่า
อืม
you ดูเส้นทางข้างหน้าฮัลโหล
อ่า
อนาคตข้างหน้า you แบบ สดใสสดชื่นมากเลยนะในเรื่องของฟุตบอลน่ะ
ใช่
you เก่งขนาดนี้ you เป็นแบบปรากฏการณ์แห่งวงการฟุตบอลขนาดนี้
เขาอาจจะบอกว่า
คุณจะมาเสียด้วยเรื่องอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
ก็มีได้แต่ว่าอาจจะลองเปรียบเทียบว่าเฮ้ยแฟนคุณเนี่ย
อืม
ให้คุณใช้ชีวิตยังไง
อืม
สนับสนุนคุณในการใช้ชีวิตให้ดำเนินไปตามเส้นทางที่ถูกที่ควรไหมอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ เออนะก็คือมันอาจจะแบบ
อาจจะเป็น
ยกให้เห็นเป็นตัวอย่างอะว่าคือคุณดูดิว่าถ้าเกิดคุณไม่วอกแวกอะเส้นทางจากนี้คุณ18เองอะ
ใช่ครับ
มันจะไปได้ไกลขนาดไหนอะไรเงี้ยส่วนไอ้เรื่องข่าวที่ออกมาที่เราขำกันอะ
อืม
ซึ่งบางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำข่าวพวกนี้คนชอบแบบพูดไม่ใช่เรื่องของเราอะเนาะ
มันจริงไหมอะไรเงี้ย นะ
อะ
ครับก็เสพข่าวได้แต่อย่าไปอคติแล้วกันนะครับอย่าไปทำให้มันมาสร้าง
ว่าไป ไม่มันจะภาพน้องมันก็จะกลายเป็นแบบเราฝังหัวไปแล้วไอ้นี่มาอีกแล้ว
ใช่รอให้เขาแบบฉายออกมาเองดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับผม
นะคะ